สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการลบ password User ที่เราใช้อยู่นะครับ ของ Windows 8.1 วิธีง่ายๆเลยก็คือนี่ครับ บอกว่าลืมนี่ครับ ที่นี่ก็อันนี้คือเป็นของเครื่องเราแค่นี้ครับ Option ตรงนี้เลยตอนแรกมันจะเป็นหน้าเราแล้วก็มี password ที่เราใส่อยู่ กด next ปุ๊บมันจะขึ้นหน้านี้ครับ แล้วเราก็ next ต่อไปเลย next นี่เลย ไม่ต้องใส่อะไรเลย ถ้าถึงหน้านี้แล้วไม่ต้องใส่อะไรเลยทั้ง3ช่องนี้ next ปุ๊บแล้วก็มีให้กดอีกทีหนึ่งยืนยันหรือเสร็จสิ้น ก็จบแล้วครับ แค่นี้แหละ บ๊ายบายครับผม